พลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และพลเรือตรีหญิง ดร.ทันตแพทย์หญิงจิรวัฒน์ กฤษณพันธ์ ว่องวิทย์ นายกสมาคมภริยาทหารเรือ เป็นประธานในพิธีเปิดตัวเทคโนโลยีขั้นสูง ระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดแห่งกองทัพเรือไทย ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเรือโทประทีป ตังติสานนท์ เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ และพลเรือตรีสมชาย จันทโรธร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและกำลังพลกองทัพเรือร่วมในพิธีครับ
การนำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพิ่มขึ้น เข้ามาช่วยให้ โรงพยาบาลของเรานะครับของกองทัพเรือโดยเฉพาะโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าแห่งนี้เนี่ย มีขีดความสามารถในการรักษาผู้ป่วย ให้ได้แม่นยำขึ้นปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ ตัวหุ่นยนต์ช่วยการผ่าตัดเนี่ยจะทำให้ แผลของผู้ป่วย ไม่จำเป็นจะต้องผ่าขนาดใหญ่ แล้วก็ จุดที่เข้าไปทำการรักษาเนี่ย ในพื้นที่ที่เข้ายากเนี่ยตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยจะช่วยให้การ ผ่าตัดสำเร็จได้ง่ายขึ้นใช้เวลาน้อยลงนะครับความปลอดภัยของผู้ป่วยก็จะมีมากขึ้นครับ แล้วก็จะทำให้ คุณหมอหรือศัลยแพทย์ที่ทำการรักษาหรือผ่าตัดเนี่ยเดิมใช้เวลาในการรักษา อาจจะยาวนานนะครับเพราะว่าต้องเปิดแผลต้องเข้าไปทำ ใช้ฝีมือในระดับขั้นสูงนะครับแต่พอมีหุ่นยนต์นี้มาช่วยเนี่ยก็ทำให้ระยะเวลาการผ่าตัดเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับ ก็จะสร้างความปลอดภัยแล้วก็ ให้ผู้ป่วยมีอาการบาดเจ็บหลังผ่าตัดหรือว่าการอักเสบอะไรเนี่ยจะน้อยลงอย่างมากๆนะ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยก็ดู มี ความปลอดภัยหลังจากผ่าตัด อย่างดีนะครับ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่ทาง กองทัพเรือ แล้วก็ทางผู้บัญชาการท่านที่แล้วได้วางรากฐานเอาไว้นะครับและปัจจุบันเราก็ฝึกคุณหมอให้ใช้งานได้ก็ ทางโรงพยาบาลก็จะมีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยที่ มีอาการ ข้างในที่เข้าถึงยากเนี่ยก็จะทำให้ดูแลได้ง่ายขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ในส่วนของเทคโนโลยีนี้ค่ะประชาชนมีโอกาสที่จะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างในการรักษาด้วยระบบ
เมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยผมว่าผู้ป่วยทุกท่านสามารถเข้าถึงได้อันนี้ก็เป็น ข้อวินิจฉัยของคุณหมอนะครับว่าจะใช้เครื่องมือแบบใด ในการดูแลผู้ป่วยนะครับจะเป็นโรคแบบไหนที่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือ นะครับเพื่อลดอาการเจ็บป่วยแล้วก็ลดระยะเวลาในห้องผ่าตัดให้น้อยลงนะครับ อยู่ที่ ข้อวินิจฉัยของแพทย์เลยนะครับ
อันนี้รวมไปถึงสิทธิ พิเศษของประชาชนในการใช้ไม่ว่าจะเป็นในกรณีแบบ บัตรทองหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับเพียงแต่ว่าต้อง พอมีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษเข้ามาค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มขึ้นจากคุณหมอปกตินิดหนึ่งแต่ก็ เมื่อกี้ได้สอบถามแล้วเนี่ยก็คือสามารถเบิกจาก กรมบัญชีกลางได้นะครับ ก็ ผู้ป่วยทุกท่านนะครับถ้าคุณหมอวินิจฉัยว่าจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้นะครับ ไม่ได้มีข้อบังคับจากอย่างใดนะครับ